ไม่เสร็จ ถ่ายคลิปแบบ
ถ่ายคลิปอะไร
แมคโคร
โอ้ง่วงชิบหาย
ปรับอารมณ์ก่อนครับขอปรับอารมณ์ก่อน
ถ่ายอะไรอะรีวิวมันเหรอ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมสุรเชษฐ์ประเทศไทย จะมา รีวิวเจ้ารถแมคโครตัวเนี้ยครับที่ผมขายอยู่ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วครับตรงนี้นะครับ เอ่อจะมารีวิวเจาะลึก ของตัวมันเนี่ยว่ามันมีฟังก์ชันการทำงานอะไรบ้างวิธีการเล่นเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ครับ
บอกชื่อรุ่นหน่อยครับเฮีย
อันนี้เป็นแมคโครแบรนด์ Huina ครับรุ่นหนึ่งห้าเก้าสามครับ จะเป็น ระบบขับเคลื่อนของตัวรถทั้งหมดเนี่ยจะเป็นเซอร์โวครับ ใช้เซอร์โวเป็นตัวขับเคลื่อนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น บูมเป็น arm เป็นบุ้งกีเป็นเซอร์โวขับเคลื่อนทั้งหมดคือข้อดีของเซอร์โวมันจะจะไม่มีการสุด เหมือนเหมือนเฟืองอะครับเวลาเฟืองถ้าเป็นเป็นตัวหนึ่งห้าห้าศูนย์เนี่ย ระบบมันจะใช้ระบบขับเคลื่อนทั้งหมดเป็นระบบเฟืองคือมันจะมีการเวลาเราบังคับไปเนี่ยเมื่อถึงจุดสุดของมันเนี่ยมันจะเป็นเสียงเฟืองกัดแบบเฟืองข้ามร่องครับแก๊ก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 เงี้ยแต่เซอร์โวมันจะไม่มีมันจะใช้เป็นระบบสกรูเป็นสกรูเป็น feed สกรูแล้วใช้เซอร์โวเป็นตัวขับเคลื่อน อ่ะไม่ช้าเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปจะยาวมาเริ่มกันเลยดีกว่า ในแพ็กเกจจะมีให้นะครับก็คือจะมีตัวรถ ตัวรถตัวนี้แล้วก็แบตเตอรี่เป็น ลิเธียมไอออน ขนาด เจ็ดจุดสี่ โวลต์ เอ่อ เจ็ดจุดสี่ โวลต์ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ แล้วก็มีรีโมท แต่ฐานรีโมทไม่มีให้นะครับต้องไปซื้อมาใส่สามก้อน ก็เริ่มจาก
เป็นฐานขนาดอะไรครับเฮีย
ถ่าน สอง เอ ครับ
โอเค
ก็ทั่วไปมีขายในเซเว่นก็มี ก็ใส่ถ่านรีโมทไปก่อนสามก้อน
ซื้อเซเว่นสังกะสีได้ไหมครับ
ได้ครับเซเว่นสังกะสีก็มีขาย อ่าแล้วเราก็จัดการปิดฝาให้เรียบร้อย เสร็จปั๊บมาที่ตัวแมคโครเนี่ยครับตัวแมคโครมันจะมี ที่ช่องใส่แบตของมันเนี่ยจะอยู่ตรงนี้คือตรงส่วนของท่อไอเสียเนี่ยเราจะหมุนตรงนี้แล้วก็ ดันขึ้นอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเปิดออก แล้วก็ดูปลั๊กปลั๊กสีแดงก็เสียบให้ตรง แค่นี้ครับ ได้แล้ว แล้วก็ปิดกลับเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็ปิดล็อก ทีนี้ การเชื่อมต่อแมคโครเข้ากับรีโมทของมันนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้คือ อ่ะทีนี้มาดูการเชื่อมต่อกันนะครับการเชื่อมต่อแมคโครเนี่ยกับรีโมท ก็คือเราเปิดสวิตช์ที่ตัวแมคโครก่อน ตัวแมคโครจะมีสวิตช์อยู่ด้านล่างตรงด้านใต้ตูดเนี่ยครับสวิตช์ on off มันแล้วก็จับทำการเปิดมัน พอเปิดเสร็จปั๊บ ไฟก็จะกระพริบในห้องห้องห้องคนขับเนี่ยครับ เสร็จปั๊บเราก็มาเปิดที่รีโมท พอเปิดเสร็จปั๊บเนี่ยเสียงการเชื่อมต่อเสร็จแล้ว มันก็จะดังงี้ ทีนี้เราก็สามารถบังคับ control แมคโครได้การ control แมคโครก็เนี่ยมันจะเป็นรีโมทชนิดจอยสติ๊กนะครับแต่เดี๋ยวขอปิดเสียงก่อนนะครับ เพราะว่ามันรบกวน อ่ะปิดเสียงตัวนี้ ตัวนี้ปุ่มนี้ใช้ปิดเสียงเปิดเสียงตัวนี้ใช้ปิดไฟเปิดไฟ จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะแล้วทีนี้ ก็จะมีจะมาถึงขั้นตอนการ control แมคโคร การ control แมคโครก็จะมี อันนี้ยก arm เอ่อยกบุยก arm ขึ้น เหนี่ยวลงยก arm ขึ้น เราเหนี่ยวช้ามันก็ขึ้นช้า เหนี่ยวเร็วมันก็ขึ้นเร็ว อ่ะเนี่ยพอสุดแล้วครับเนี่ยเราบังคับต่อไม่ได้แล้วมันจะมี limit เป็นตัวตัดมันจะไม่มีเสียงแก๊ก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 ครับ ทีนี้ หดบูม เนี่ยเหนี่ยวช้าเหนี่ยวเร็วเงี้ยครับ สุดแล้วอันนี้กำบุงกี โอ้อันนี้สวิงครับกำบุงกีอันนี้ กำบุงกีฝั่งนี้
บินได้
อ่าฮะค่อยๆลินช้าๆแบบุงกี
ซึ่งอันนี้ control จากที่เฮียมีรถแมคโครมันส่วนตัวเนาะ
ใช่
อ่าผมว่ามันไม่เหมือนกัน
มันไม่มันมันคล้ายกับกับ control แมคโครจริงแต่ว่าไม่เหมือนซะทีเดียวเพราะว่าเมื่อกี้นี้ผมผมยังสับสนเลยกำแบบุ้งกีปกติมันอยู่ฝั่งนี้ มันแล้วแต่มันก็แต่แต่เนี่ยมันก็มันก็เล่นง่ายครับพูดถึงว่ามันก็เป็นจอยสติ๊กอะคือไม่ต้องมากดทีละปุ่มละปุ่มอย่างเงี้ยครับคือมัน control ไปได้เลยเนี่ยมันเราจะหมุนยังไงมันก็ทำตามเราเนี่ยครับ
เหมาะ เหมาะสำหรับคนที่ ไม่ได้ไม่ได้เคยขับรถแมคโครมาก่อนเนาะอ่ามาหัดเล่นอันนี้เลยก็โอเคอยู่อะ
อ่า อ่าแล้วมาอันนี้ ก็จะเป็นตัวเดิน ตัวเดิน อันนี้ถอย จริงๆฝั่งเนี่ยมันเป็นล้อนำครับตัวขับเคลื่อนเนี่ยมันเป็นล้อนำเราต้องหมุนมาอย่างนี้ หมุนรถมาทางนี้ จะบอกว่าเป็นเดินหน้าถอยหลังก็ต้องก็แล้วแต่ครับว่าเราสวิงแมคโครไว้อยู่ด้านไหนคือให้สังเกตเนี่ยล้อนำเนี่ยครับตัวล้อขับเคลื่อนเนี่ยมันจะอยู่ด้านหน้ากดอันนี้ก็จะเป็นเดินหน้ากดตัวล่างก็จะเป็นถอยหลังเดินหน้า
หมุนหมุนรอบตัวครับ
ถอยหลัง ทีละ กดทีละตัวก็ได้ครับเนี่ย
อ่า อ่าอันนี้หมุนรอบตัว
เนี่ยครับ
ครับเท้าแขนหมุนเหมือนรถจริงได้ไหมครับ
ก็จะประมาณนี้ ได้ครับเท้าแขนหมุนเหมือนรถจริงก็ได้
อ่าโอเค
อ่าประมาณนี้
ประมาณนี้
เนี่ย
อ่าแล้วก็หมุนรอบตัวให้ดูหน่อยครับเฮีย
อันนี้ การหมุนรอบตัวของจากจากจากที่เคยพูดไปในคลิปที่แล้วครับมันก็คือหมุนโดย โดยที่ไม่ไม่มีขีดจำกัดไม่มีการ ตัดของไม่มีการกระโดดข้ามฟันของเฟืองคือเพราะมันเป็นเซอร์โวครับมันก็หมุนเนี่ยไปได้ตลอดแล้วสายไฟด้านในอ่ะมันจะมี เอ่อตัวเขาเรียกว่ากันมันพันกันนะครับตัวกันสายไฟมันจะเป็นตีเกลียวข้างในคือเราหมุนไปเนี่ยสายไฟมันไม่พันกันอยู่แล้ว เนี่ยครับหมุนด้านไหนก็ได้หมุนไม่มี limit ครับ
ครับซึ่งแตกต่างกับตัวถูกเนาะไมโครตัวถูกครับตัว
ใช่ใช่ ถ้าเป็นตัวธรรมดาตัวเริ่มต้นมันก็จะอยู่อันนั้นตัวนั้นมันราคามันอยู่พันกว่าบาทครับ
อันนั้นเล่นได้เล่น
มันก็ ก็เล่นได้สำหรับฝึกคนแบบเพิ่งเริ่มเล่นหรืออะไรเงี้ยคือไม่อยากแบบ อาจจะลองแบบลองเล่นดูก่อนไม่ได้ชอบจริงๆจังๆอะไรเงี้ยหรือว่าซื้อไปโชว์ไปตั้งไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ครับ มันก็ไม่ได้ถามถามว่ามันขี้เหร่ไหมหรือว่าระบบเฟืองมันพังง่ายไหมมันมันพังมันไม่ได้พังง่ายนะครับ จากที่ผมเคยมีมาเนี่ยผมเคยเล่นเล่นมาเนี่ยก็อุ้ยมันก็ทนอยู่ครับไม่ได้ว่าแบบมันแก๊ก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 แล้วมันจะลูดพังไปเลยมันไม่ใช่ครับมันก็ มันก็ทนพอตัวมันนะครับแต่ถ้าถามว่าเซอร์โวกับอันนั้นอะไรทนกว่าก็แน่นอนอยู่แล้วครับเซอร์โวมันทนกว่าเพราะว่า มันมีระบบที่ดีกว่าราคาตัวนี้มันก็แพงกว่า ซึ่งผมว่าถ้าเล่นไปนานๆแล้วหรือว่าชอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าตัวนี้มันมันเล่นโอเคเล่นคุ้มอ่ะคือถ้าตัวที่สูงกว่านี้ ตัวตัวที่ดีกว่านี้มีไหมมีครับมันเป็นระบบไฮดรอลิกเลย แล้ว body จะเป็นเหล็กทั้งตัวอย่างนั้นก็ราคาเป็นหมื่นผมว่ามัน ยังไม่ผมยังไม่ถึงขั้นนั้นอ่ะยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่าข้างขนาดนั้น
อ่าบริษัท Huina สนับสนุนเข้ามาครับเดี๋ยวรีวิวให้
ก็ตัวเป็นหมื่นมันก็จะเป็นระบบไฮดรอลิกทั้งหมดเลยคือจำลองจากรถจริงมาทำเป็นรถบังคับคือใช้น้ำมันไฮดรอลิกจริงๆมีระบบจอยไฮดรอลิกจริงๆทุกอย่างมีสายไฮดรอลิกสายแรงดันมีทุกอย่างเหมือนรถจริงทุกอย่าง control ได้เหมือนรถจริงทุกอย่างอันนั้นก็ราคา ถ้าอยากได้ผมก็หาให้ได้ครับคันละ สามสิบเกือบสี่หมื่นนะครับ ก็ ผมหาให้ได้หาซื้อให้ได้ครับท่านถ้าถ้าท่านอยากได้ถ้าท่านอยากเล่นถึงขนาดนั้นจริงๆแต่ผมว่าเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ตอบโจทย์ผมคือ มันเล่นได้ กำลังขุดมันเนี่ยมันมันสามารถขุดดินได้จริงๆนะครับตักดินเต็มบุ้งกี่มันก็ยกไหว เอ่อแต่ที่ผมไม่เอาไปตักดินให้ดูเนี่ยก็คือมันจะเลอะครับ ก็เลยไม่ได้เอาไปตักดินให้ดูแต่ว่ากำลังเนี่ยก็คือถ้ามันเท้าตัวเองไหวเนี่ยตัวมันเองเนี่ย น้ำหนักตัวมันที่ผมชั่งเนี่ย สามจุดหนึ่ง กิโลมันเท้าตัวมันเองขึ้นเนี่ยครับ เนี่ยท่านว่ากำลังขุดมันขนาดไหนอ่ะมันเท้าตัวเองได้ขนาดเนี้ย ก็อืม ก็ลองดูครับใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาครับที่ ไลน์ ไอ ดี เดี๋ยวผมจะทิ้งให้ไว้ในไว้ใน description แล้วก็ ท้ายคลิปดูท้ายคลิปก็ได้ครับติดต่อเข้ามา ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวจะยาว เนี่ย
ถ้าแบบ เอ่อลูกค้าไม่ชอบขี้หน้าเฮียอยากสั่งใน Shopee ได้ไหมครับ
ได้ครับไม่ติดไม่อยากไม่สะดวกติดต่อผ่านไลน์ก็กดเข้าไปใน Shopee ก็ได้ครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ Shopee ไว้ให้ข้างล่าง ก็เผื่อเผื่อท่านใดมีโค้ดส่วนลดมีอะไรอยากจะใช้ก็ติดต่อสั่งใน Shopee ก็ได้ครับหรือจะมาหน้าร้านก็ได้ครับเนี่ยมาอยู่ของอยู่ที่ร้านมีมีตัวอย่างมีตัวโชว์ให้ดูจะมาลองเล่นดูก็ได้ครับ
พิมพ์ไปว่าร้านพี่วิการบ้านบึงเนาะ
อ่าใช่ครับ
ครับอยู่ชลบุรีนะครับ
อ่าอยู่จังหวัดชลบุรี สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะแวะมารีวิวนิดหน่อยเดี๋ยวจะยาวเกิน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ที่อยากจะกดครับให้ช่อง i-chet Channel ด้วย เดี๋ยววันหน้ามีอะไรจะมาอัปเดตเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอีกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ